วันสุดท้ายของชีวิตก็มาถึง ในวันที่ดิวกลับบ้านมา ครั้งนี้ ดิวไม่ได้เห็นคุณย่าแล้ว ไม่ได้เห็นคนที่เรารัก ไม่ได้เห็นคนที่เราเคยกอด ไม่ได้เห็นคนที่เรามอบรอยยิ้มให้ วันนี้ไม่มีอีกแล้ว คุณย่าดิวได้เสียไป จากไปแบบนิรันดร์กาล โดยไม่มีวันหวนกลับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพวงหรีด ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งมาให้ ขอบคุณมากๆ ดิวไม่รู้จะพูดอะไรครับ ในวันนี้ มันเป็นความทรงจำครั้งสุดท้าย ไม่มีใครหนีพ้นได้ นั่นก็คือความตาย ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย สุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน ก่อนอื่น ดิวขอบคุณทุกคน ขอบคุณแฟนคลับ ที่ติดตามดิวมาตลอด แล้ววันนี้เป็นวันที่ดิวเสียใจมากๆ ดิวอาจจะพากย์เสียงด้วยความสั่นเครือนะครับ เพราะว่า ดิวเพิ่งเสร็จจากงานฌาปนกิจของคุณย่าดิวมา และเป็นวันที่ดิวสูญเสีย บุพการีอีกหนึ่งคนนะครับ ความตายไม่มีใครหนีพ้นได้ จริงๆเลยครับ เพราะนี่คือสัจธรรมชีวิต ทุกชีวิตต้องเจอ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง ขอให้ทุกคนสะสมคุณงามความดีไว้ ในโลกนี้เพื่อใช้ในโลกหน้า วันนี้เป็นวันที่สูญเสีย ดิวคงไม่ได้พบกันกับย่าอีกแล้วตลอดกาล แต่สิ่งที่อยู่ในความทรงจำของหลานคนนี้ หลานจะทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเสบียงบุญไว้ใช้ในภพหน้า เกิดชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้คุณย่า ได้มาเกิดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอีกนะครับ หลานคนนี้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในฐานะ ความกตัญญูต่อบุพการี ต่อคุณบิดามารดา ญาติพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจด้วยครับ ส่งความแสดงความเสียใจมาให้ ดิวรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วดิวรู้สึกดีใจมากๆครับ วันนี้ก็เป็นงานพิธีฌาปนกิจของคุณย่านะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ซึ่งญาติพี่น้องแล้วก็คนในหมู่บ้าน ดิวขอบคุณมากๆกับคนในหมู่บ้าน ที่ไม่ได้ต้องการเงินเลย แต่มาด้วยหัวใจ มาช่วยกันด้วยหัวใจ มาแสดงความเสียใจด้วยกัน มันเป็นความรู้สึกที่ ดิวไม่อยากจะพูดถึง แต่วันนี้ดิวได้เจอแล้ว และดิวเชื่อว่า สักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ นั่นก็คือ วันสุดท้ายของชีวิต เราก็ไม่รู้ครับว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเรา แต่ดิวรู้แค่ว่า ดิวจะทำทุกๆวัน ทุกๆวินาที ให้ดีที่สุด วันนี้ ไม่มีคุณย่าแล้ว เหลือแต่คน ที่หายใจร่วมกัน คือคนในสังคม คนในหมู่บ้าน ทุกๆคนในโลกใบนี้ ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ สิ่งเดียวที่ดิวจะทำได้ นั่นก็คือ คิดดีทำดี วันนี้ ขอบคุณน้องนิว ขอบคุณหลานทุกคน ขอบคุณน้องเฮง ที่บวชให้คุณย่าพี่ดิว ขอบคุณมากๆ พี่ดิวจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดกาล พี่ดิวจะเก็บความทรงจำ ทุกๆวินาทีของชีวิต มันอาจจะเป็นคลิปที่เป็นความรู้สึกที่ อัดอั้นตันใจมากๆครับ เพราะมันเสียใจมากๆ ตอนนี้ก็ได้มาถึง เมรุเผาศพแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของชีวิตของคนเรา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้ ดิวได้มาส่งคุณย่า และดิวก็มีเงิน 6 ส่วน ในการมอบให้กับโรงเรียน ให้กับวัด ให้กับอสม.ให้กับโรงพยาบาล เผื่อบุญกุศลที่ดิวได้ทำกับแม่และครอบครัวและทุกๆคน แม้กระทั่งย่าน้องดิวจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้ทำให้ ดิวอาจจะเสียใจครับทุกคน แต่ดิวจะเสียใจไม่นานดิวสัญญา เพราะสุดท้ายแล้ว ดิวมีลมหายใจเพื่อไปต่อกับชีวิตและทำให้ดีที่สุด แต่วันนี้ มันเป็นวันที่ ความรู้สึกมัน บอกไม่ถูกครับทุกคน คุณย่าจากไปในวัย 79 ครับ แต่ต่ออายุเป็น 80 ปี คุณย่าน้องดิวขับจักรยาน ไปทำบุญตอนเช้าแล้วเกิดอาการวูบครับ แล้วทีนี้ท่านก็ได้เลยจากไป เนื่องจากความดันโลหิต แต่วันนี้ ดิวทำดีที่สุดแล้วนะย่า ดิวทำให้ย่า ดิวทำให้ครอบครัวดีที่สุดแล้ว ขอให้ย่าไปเป็นนางฟ้า ไปอยู่สวงสวรรค์นะเพราะย่าเป็นคนคิดดีทำดีทำบุญมาตลอด ดิวขอให้คุณย่า ไปเป็นนางฟ้านะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นคุณย่าน้องดิว และเลี้ยงดิวมาดูแลดิวมา ขอบคุณมากๆนะย่า หลับให้สบายนะครับ สักวันหนึ่งเราก็คงได้เจอกันไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้ก็สวดอภิธรรมครับ น้องดิวก็เป็นเจ้าภาพ เป็นทุกๆอย่าง เป็นคนดี ของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม ดิวมอบเงิน6ส่วนนี้ ให้กับอสม.โรงพยาบาลโรงเรียนทางวัด ทุกๆอย่างที่ดิวทำดิวไม่หวังอะไรครับ ดิวหวังแค่ว่า คือเสบียงบุญที่ดิวใช้ในโลกหน้าได้ อย่างน้อยๆผู้ที่ติดตามน้องดิว ดิวฝากกดไลค์ ขอหัวใจให้กำลังใจดิวด้วยนะครับในวันที่ดิวสูญเสีย มากที่สุดและหนักที่สุดในชีวิต แต่ดิวเชื่อว่าพรุ่งนี้ แสงสว่าง คงทำให้ใจดิวฟูขึ้น ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทีมงานทุกคนในบริษัทดิวด้วย ขอบคุณทุกอย่างที่มอบให้ ขอบคุณแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับขอบคุณนิลุยชาแนล ขอบคุณไอเรียลขอบคุณมาร์คไบโอเทคโนโลยี ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ทุกๆคน ที่เล็งเห็นความสำคัญ และเข้าใจว่าการสูญเสียมันเป็นยังไง ขอบคุณผู้มีจิตเมตตาขอบคุณเพื่อนญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ที่มาได้หรือมาไม่ได้ก็ดีขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณจากใจครับ ตอนนี้ ชาวบ้านก็วางพวงหรีดดอกไม้จันทร์นะครับ ขอบคุณชาวบ้านมากเลยเห็นภาพนี้ครับมากันเยอะมากๆมาส่งวันสุดท้ายป้าไข่ก็เสียใจมากทุกคน ไม่มีอีกแล้ว จากกันตลอดกาล ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เจอกันอีก แต่ก็หวังว่าสักวันเราจะได้เจอกัน หวังว่าสักวันเราจะได้พบกัน หวังว่าสักวัน เราจะได้เห็นหน้ากันอีก และอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกสักครั้ง คุณงามความดีที่ลูกได้ทำในวันนี้ดิวธีรภัทร ขอมอบส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้ทำให้กับคุณแม่ให้กับคุณย่าอาจเวทกามา ที่จากไป แม่เลียบก็ทำใจไม่ได้ครับ เสียใจอย่างสุดซึ้งทุกๆคนเสียใจ ทุกคนร้องไห้ ด้วยความจากไป ของคุณย่า ขอให้ย่าไปสู่สวงสวรรค์ รักมากแค่ไหนสักวันก็ต้องตายจากกัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เอาไปได้ก็คือคุณงามความดีที่ติดตัวไปจริงๆครับทุกคน อยากทำอะไรจงรีบทำ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วเราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ อยากบอกรักใครให้บอกอยากกอดใครให้กอดอยากให้อภัยใครให้บอก เพราะวันนี้ดิวเห็นสัจธรรมชีวิตมากขึ้น เพราะชีวิตเรา ไม่รู้เลยว่าวันสุดท้ายของเราจะมาถึงวันไหน ดิวพยายามอยู่กับย่า แล้วนั่งมองในโลงศพตลอด คนที่นอนไม่มีลมหายใจ คนที่ยืนดูมีลมหายใจ ซึ่งคนที่ไม่มีลมหายใจ ไม่สามารถเอาอะไรออกไปได้ ไม่สามารถอะไรไปได้จริงๆ คนนี้น้องเกดนะครับเป็นหลานคุณย่านามสกุลเวทกามาเหมือนกัน น้องเสียใจมาก เพราะว่าก็ ย่ากลับมาบ้านทุกครั้ง สมัยย่าเป็นสาวย่าก็แบบ เลี้ยงดูหลานอย่างดี ทุกๆคน ป้าไหลกับแม่เลียบนะครับ ก็หวานกระพึกครับโปรยทานให้ทุกคน สุดท้ายนี้ สิ่งที่เอาไปได้คือความดี ดิวเชื่อว่าความดีและใบบุญของคุณย่าจะส่งให้คุณย่า เป็นนางฟ้านางสวรรค์ อยู่ในภพภูมิที่ดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับคนที่อยู่ก็สู้ต่อไปครับทุกคนสู้ๆครับ